นั่นสิ่งเหล่านี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ สนับสนุนกิจกรรมของอสมทั้งสิบหกอำเภอ ทุกตำบลที่อยู่กัน นั่นหมายถึงว่า วันอสมแห่งชาติเนี่ยอสมเนี่ยจะต้อง ได้รับประกาศเกียรติคุณ ดูแลครอบครัวของอสม ที่ได้รับประกาศเกียรติคุณเนี่ยเป็นพิเศษ นั่นหมายถึงว่า ทำงานในรอบปี มีหนึ่งวันคือวันของพี่น้องอสม พี่น้องอสม จะต้องได้รับ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากงบประมาณของ อบจด้วยเช่นเดียวกัน งบประมาณมากนี่